สวัสดีครับพี่น้องในค่ำคืนนี้ เรามาวิเคราะห์เรื่องราวของลมฟ้าอากาศกันเช่นเคยนะครับโดยเฉพาะที่กำลังเดินทางมาถึงในวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ ยาวไปจนถึงรุ่งเช้าของวันที่ สิบสาม เมษายน และที่ต้องเฝ้าระวังก็คงจะไม่พ้นค่ำคืนก่อนวันสงกรานต์นี้นะครับพี่น้องหลายพื้นที่อาจจะได้สัมผัสประสบการณ์ฟ้าสาดน้ำใส่กันก่อนนะครับ ก่อนจะได้เล่นน้ำสงกรานต์จริงๆเสียอีกนั่นก็เพราะว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะตามมานะฮะจะมาตามเวลานัดเลยนะครับพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องที่รอคอยสายฝนนะครับบางท่านที่เห็นบ่นมาว่าฝนไม่ตกเลยโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานเตรียมกระมังไว้ให้ดีนะครับ ช่วงก่อนรุ่งสางของวันสงกรานต์มีโอกาสได้ใช้แน่นอนนะฮะ และสิ่งที่พี่น้องประมาทไม่ได้นั่นก็คือต้องเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนด้วยนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ฉากแรกของวันก็ตามฟอร์มนะครับพี่น้องความดันเฉลี่ยเหนือระดับน้ำทะเลนะครับในช่วงเช้าสายไปจนถึงบ่ายของวันที่ สิบสอง เมษายนบรรยากาศโดยรวมของประเทศไทยในทุกภาคจะยังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของความกดอากาศระดับปกตินะฮะเกณฑ์ปกติไปจนถึงค่อนข้างต่ำนะฮะต่ำเลยทีเดียว มีหนำซ้ำถ้าสังเกตดีๆนะครับพี่น้องจะเห็นหย่อมความร้อนหรือฮีทโลเนี่ยครับโผล่ขึ้นมาปกคลุมในพื้นที่อีสานด้วยซ้ำไปนะฮะสภาพแบบนี้ก็หมายความว่าอะไรครับพี่น้องก็หมายความว่าช่วงกลางวันนะฮะ พื้นที่ประเทศไทยจะยังคงรักษามาตรฐานร้อนอบอ้าวไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับตามระเบียบของฤดูนะครับ แต่แล้วเมื่อตะวันคล้อยต่ำลงบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนนะครับพี่น้องดูที่ภาพความกดอากาศช่วงเย็นถึงค่ำทางด้านบนของประเทศดูสิครับ ทุกท่านจะเห็นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะฮะกำลังเคลื่อนตัวลงมาและการเคลื่อนตัวครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับพี่น้อง ไม่ได้มาเล่นๆเพราะแนวเส้นความกดอากาศเท่ากันหรือไอโซบาร์มันเคลื่อนลงมาลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ หรือรูปลิ่มนะครับที่ผมเคยบอกกล่าวกับพี่น้องไว้นะฮะแทงลงมาตรงๆนะฮะซึ่งแนวการเคลื่อนแบบนี้นะฮะเคลื่อนที่แบบนี้มันผ่านพื้นดินมากกว่าที่จะผ่านพื้นน้ำหรือทะเลนี่คือจุดสำคัญนะครับเพราะมันหมายความว่าลมหนาวหรือลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดตามหลังมวลอากาศเย็นก้อนนี้มาเนี่ย ก็จะเป็นลมที่เนื้อลมอมความเย็นและความแห้งมาแบบเต็มๆอย่างแท้จริงนะครับพี่น้องไม่ได้ถูกความชื้นจากทะเลมาเจือจางมากนัก พี่น้องภาคอีสานนะฮะก็เตรียมตัวรับความรู้สึกที่แตกต่างได้เลยนะฮะ โดยเรามาดูการเคลื่อนไหวของลมใกล้ผิวพื้นกันต่อนะฮะที่ภาพถัดไปนี้ พี่น้องจะเห็นว่าในช่วงกลางวันนะฮะก็คือตั้งแต่เช้าถึงเย็นประเทศนี้จะยังคงถูกครอบครองด้วยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะที่ไหลพัดพาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมพื้นที่นะฮะ ในทุกภาคอย่างต่อเนื่องแต่ตกค่ำเป็นต้นไปลมอีกสายหนึ่งก็เดินทางมาถึงนะครับพี่น้อง ซึ่งก็คือลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ไหลตามหลังมวลอากาศเย็นลงมาและพัดพาเข้าสู่พื้นที่ภาคอีสานก่อนนะฮะด้วยกำลังที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะฮะและเมื่อลมสองสายที่มีคุณสมบัติต่างกันสุดขั้วนะครับคือลมตะวันตกเฉียงใต้ลมเซาเวสนะครับที่อุ่นและชุ่มชื้นปะทะเข้ากับลมตะวันออกเฉียงเหนือที่เย็นและแห้งนะครับมันก็จะเกิดเป็นแนวสอบหรือการชนกันของลมสองมวลนี้นะครับพี่น้อง ร่วมไปพร้อมๆกับแนวปะทะของอากาศเย็นที่เข้ามาช้อนอากาศร้อนชื้นให้กระแสอากาศยกตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับผลลัพธ์ก็คือการก่อตัวของเมฆฝนฟ้าคะนองไปจนถึงขั้นเป็นพายุ ฤดูร้อนได้ในบางพื้นที่ที่แนวปะทะพาดผ่านนะฮะทิศทางการปะทะกันของลมนะฮะพี่น้องก็มองตามลูกศรสีแดงบนแผนที่นั่นแหละครับ แล้วถัดไปเราก็เป็นยังไงครับเราก็ไปดูลมชั้นบนแล้วครับเป็นอย่างไรบ้างฮะโดยภาพถัดไปวันนี้ลมระดับบนที่พัดปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยดูเหมือนจะมีสายหลักเพียงสายเดียวที่ส่งอิทธิพลได้นะฮะ ซึ่งก็จะยังคงเป็นลมฝ่ายใต้ที่พัดออกจากขอบด้านซ้ายของแอนตี้ไซโคลนเหมือนกับในช่วงวันก่อนๆโดยแนวการพัดของลมสายนี้นะครับพี่น้องจะเริ่มจากลมตะวันออกนะครับทางด้านขวามือเห็นไหมครับพัดผ่านพื้นที่ภาคใต้ จากนั้นจะค่อยๆตวัดโค้งยกตัวขึ้นเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ไหลขึ้นมาปกคลุมพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยนะฮะ ทั้งภาคเหนืออีสานกลางและตะวันออกตามแนวลูกศรสีเหลืองที่แสดงไว้นั่นเองครับ ย้ำอีกทีนะครับพี่น้องการมีลมระดับบนคอยพัดเสริมในทิศทางที่สอดคล้องกันนี้นะฮะก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะฮะที่ช่วยสนับสนุนการยกตัวของอากาศให้เกิดเมฆฝนฟ้าคะนองได้ ดังนั้นนะครับจากการเคลื่อนไหวของสามปัจจัยในระบบอากาศที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศในพื้นที่ประเทศไทยเป็นลักษณะเช่นนี้ครับ เขาก็จะส่งผลให้นะครับในวันที่สิบสองไปจนถึงเช้าวันที่สิบสามเมษายนเปลี่ยนแปลงได้ดังนี้นะครับ ช่วงกลางวันนะครับพี่น้องอากาศจะยังคงร้อนนะครับร้อนอบอ้าวโดยทั่วไปก่อนเป็นผลมาจากการที่ความกดอากาศต่ำยังคงคุมเกมอยู่แต่การมาถึงของอากาศเย็นในช่วงค่ำคืนนะค่ำคืนวันที่สิบสองนี้จะส่งผลให้อุณหภูมิในพื้นที่ภาคอีสานลดลงนะครับ ลดลงอย่างชัดเจนประมาณ สามถึงสี่ องศาเซลเซียสในวันถัดไปก็คือในวันที่สิบสามเมษายนหรือวันสงกรานต์นั่นเองนะฮะ ช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับพี่น้อง พอตกช่วงบ่ายถึงค่ำก็จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองฮะเกิดขึ้นได้ประปรายในเป็นบางแห่งในทุกภาคของประเทศไทยโดยฝนในช่วงนี้นะครับเกิดจากการที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับตามลูกศรสีแดงพี่น้องเห็นไหมครับพัดหอบความชื้นเข้ามาประกอบกับลมระดับบน ที่เห็นตามลูกศรสีเหลืองที่ไหลมาในทิศทางเดียวกันนะฮะช่วยประสานขับเคลื่อนให้อากาศยกตัวขึ้นกลายเป็นฝนฟ้าคะนองแบบอุ่นเครื่องก่อนนะครับพี่น้อง จากนั้นตอนช่วงดึกนะฮะถึงเช้าตรู่วันที่ สิบสาม เมษายนเป็นช่วงสำคัญนะฮะที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองในระดับปานกลางขึ้นไปในหลายพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณภาคอีสานและภาคเหนือตอนบนนะครับ ฝนและลอกนี้เกิดจากแนวเบียดปะทะใหญ่นะฮะของลมตัวแม่สองขั้วนั่นแหละครับคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เนื้อลมอุดมด้วย ความชื้นสูงปะทะเข้ากับลมตะวันออกเฉียงเหนือที่เนื้อลมอมความเย็นและแห้งมาแบบแน่นๆนะครับพี่น้องก็มองตามแนวลูกศรสีแดง การปะทะกันของลมต่างขั้วนี้จะทำให้เกิดฝนตกนะฝนตกลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บได้ต้องเฝ้าระวังกันนะครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะครับในวันนี้วันที่ สิบสอง เมษายนฝนในพื้นที่ภาคใต้อาจจะลดลงนะครับพี่น้องลดลงไปเมื่อเทียบกับวันก่อนๆสาเหตุส่วนหนึ่งเป็นเพราะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดผ่านเข้ามาเขามีกำลังอ่อนลงนั่นเองครับ และจากโมเดลคาดหมายการยกตัวของฝนนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะครับ เจ็ดโมงเช้าของวันที่ สิบสอง เมษายนไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันที่ สิบสาม เมษายน ย้ำอีกทีนะครับพี่น้องฝนจะเยอะช่วงค่อนแจ้งนะครับค่อนแจ้งของวันสงกรานต์นะครับตามการเคลื่อนไหวของแอนิเมชันเมฆในแบบจำลองที่พี่น้องเห็นกันอยู่ตรงหน้านั่นแหละครับเห็นไหมครับเมื่อเทียบกับเวลาตรงด้านข้างซ้ายขวามือล่างของ ท่านนะฮะ ภาคเหนือนะครับโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองสูงถึง สี่สิบ ถึงหกสิบ นะฮะ ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะครับตกได้ในหลายจังหวัดนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยนะครับ ตากกำแพงเพชรนะครับ ภาคอีสานนะครับโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองสูงนะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับครอบคลุมเกือบทุกจังหวัดเลยนะฮะตั้งแต่เลยนะฮะจังหวัดเลยหนองบัวลำพูบึงกาฬหนองคายอุดรธานีสกลนครนครพนม ชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษไปจนถึงอุบลราชธานีนะครับ พื้นที่ภาคกลางนะฮะโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองก็ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่อาจตกได้บางแห่งเช่นจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีชัยนาทลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองครับ ภาคตะวันออกโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองไม่เกินร้อยละสิบของพื้นที่ตกได้เล็กน้อยไปจนถึงปานกลางนะครับบริเวณจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด พื้นที่ภาคใต้นะครับโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นตอนบนและก็ตอนล่างสุดนะครับพี่น้อง ก็อย่างจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็สงขลาปัตตานียะลานราธิวาส ไปดูเพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาวนะฮะลาวนั้นก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ตกได้บริเวณแขวงบ่อแก้วหลวงน้ำทาพงสาลีอุดมไซไซยบุรีหลวงพระบางเชียงขวางหัวพันเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วนสวรรณเขต สารวันเซกองอัตตปือและ จำปาสักนะครับพี่น้อง ปิดท้ายกันด้วยคลื่นลมนะฮะในทะเลนะครับอ่าวไทยตอนบนตอนล่างนะครับคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรในขณะที่ทะเลอันดามันนะครับพี่น้องมองนะครับตอนบนตั้งแต่ระนองขึ้นไปคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงถึงสามเมตรขึ้นไปนะครับ สำหรับตอนล่างกระบี่ลงมาแล้วก็คลื่นสูงไม่เกินนะฮะคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับตอนล่างคลื่นสูงกว่าอ่าวไทยนะครับสวัสดีครับ